ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาดูเครื่องชาร์จแบบใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเครื่องชาร์จตัวนี้ไม่มียี่ห้อนะครับ เป็นสินค้าจีนผมไม่แน่ใจว่ามีใครผลิตเป็นยี่ห้อหรือยัง ตัวนี้น่าสนใจครับ อ่านจากคอมเมนต์หลายๆท่านที่ซื้อมาก็รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคนะครับ จริงๆแล้วราคาไม่ได้ถูกนะ แต่ว่าเขาเป็นเครื่องชาร์จที่ชาร์จถ่านอัลคาไลน์ได้นะครับ อัลคาไลน์แบบที่ออกแบบมาเพื่อชาร์จนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นถ่านอัลคาไลน์ชนิดชาร์จได้นะครับ ออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับเครื่องชาร์จบางชนิดเท่านั้นนะครับ จะเป็นเครื่องชาร์จที่ออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับ ไม่แน่ใจเป็น โอ อี เอ็ม หรือเปล่านะครับ ก็ทำงานได้ดี ผมทดสอบมาแล้วใช้มาแล้วนะครับ รู้สึกประทับใจนะ สำหรับถ่านชาร์จชุดนี้ก็ราคาไม่แพง เข้าใจว่าพอหารออกมาแล้วก็ละ สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ตอนชาร์จไม่ร้อนด้วย ประเด็นคือพอชาร์จไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ปกติแล้วถ่านชาร์จทั่วไปถ้าเป็นนิกเกิลแคดเมียมก็จะชาร์จแล้วร้อนๆนะครับ แต่ไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ จะมีแค่เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ซื้อแบตเตอรี่ตัวนี้มาเพิ่มนะครับ สำหรับเครื่องชาร์จก็เนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนหัวชาร์จผมก็ใช้ของผมเองนะครับ ในการชาร์จก็จะประมาณนี้ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ อัลคาไลน์ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ฉะนั้นลักษณะการใช้งานก็จะเหมือนถ่านอัลคาไลน์ที่เราซื้อตามร้านทั่วไป ร้านสะดวกซื้อนะครับ ตัวนี้เป็น เอ เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ส่วนตัวนี้เป็น สาม เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์ นะครับ ผมเคยรีวิวไปคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ผมซื้อมาใช้งานกับอุปกรณ์ที่ต้องการ หนึ่งจุดห้า โวลต์ นะครับ รวมทั้งที่เป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เวลาที่เราชาร์จนะครับ เราก็ใช้อะแดปเตอร์ของเราที่เรามีเป็น ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นี่แหละครับ ลองมาดูสเปคตัวนี้ที่เขาเขียนนะครับ เขาบอกว่า Input เป็น ห้า โวลต์ ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์นะครับ ส่วน Output ก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ฉะนั้น อะแดปเตอร์ของคุณอย่างน้อยควรจะเป็น ดี ซี ห้า โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ หรือ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ ของผมอะแดปเตอร์ตัวนี้สบายมากนะครับ จ่าย ห้า โวลต์ สอง แอมป์ได้สบายนะครับ ฉะนั้นเราก็มาทดสอบกัน ในการเสียบใช้งานก็เนี่ยครับ เสียบ ไมโคร ยู เอส บี เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อ่า โอเค พร้อมชาร์จนะครับ มาลองชาร์จถ่าน สอง เอ ก่อนเลยนะครับ สำหรับถ่าน สอง เอ ผมมี สี่ ก้อนเช่นกัน แต่ว่าก้อนหนึ่งอยู่ในไฟฉายเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการชาร์จนะครับ ได้ สอง ลักษณะนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นถ่านสั้น สาม เอ ก็จะต้องกดให้เขาเด้งมาอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น สอง เอ ก็กดให้เข้าไปอยู่แบบนี้นะครับ บวกด้านนู้นลบด้านนี้นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปได้เลย โอเค นี่นะครับ ในการชาร์จก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ มีไฟสีเขียวเป็นสถานะของเครื่อง on อยู่ แล้วก็มีไฟชาร์จนะครับ ถ้าเป็นสีแดงกำลังชาร์จ และถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวคือชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ในการใช้งานก็ผมทดสอบดูคร่าวๆ ไม่ร้อน ตัวนี้ถ่านยังไม่ได้ใช้นะครับ มีใช้ทดสอบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ก็จะขึ้นเขียวเร็วมาก ตัวนี้เขียวแล้ว ก็คือเต็มแล้ว ถ่านชุดนี้เต็มอยู่นะครับ เป็นทางเลือกนะ มาลองกับ สาม เอ บ้างนะครับ ถ้าเป็นถ่านขนาด สาม เอ นะครับ เราต้องงัดขึ้นมา อ่า งัดขึ้นมาข้างบนนิดหน่อย ก็เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถ่าน สาม เอ เข้าไป รู้สึกสะดวกดีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีข้อเสียอะไรหรือเปล่านะครับ กับแบตเตอรี่แบบนี้ แต่หลายๆท่านที่ซื้อมาแล้วตามคอมเมนต์ของหน้าร้านก็ทุกคนบอกว่าดีหมดเลยครับ ประเด็นคือเราไม่สามารถใช้กับเครื่องชาร์จทั่วๆไปได้ทำให้วัดกระแสไม่ได้ ผมใช้กับ Lito Gala ก็ไม่ขึ้นไม่ได้นะครับ ชาร์จไม่ได้เลย จำเป็นจะต้องใช้กับเครื่องชาร์จรุ่นโบราณเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชาร์จ Panasonic ก็ชาร์จได้นะ ยืนยันว่าใช้ได้ แต่กับเครื่องนี้มีไฟบอกสถานะมันดูโอเคกว่านะครับ เป็นเครื่องของเขาเลยสำหรับเครื่องนี้ก็ไม่แพงครับ ราคาถูกมาก สองสามร้อย เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปซื้อหากันได้ ลองอ่านคอมเมนต์ก่อนเพื่อยืนยันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ก็ปล่อยให้เขาชาร์จไปก่อนนะครับ ปกติถ้าถ่านหมดเนี่ยเขาตามสเปคบอกว่าประมาณ หก ชั่วโมงขึ้นไป ก็ทั้งคืนนะครับ เหมือนกับเราใช้เครื่องชาร์จ Panasonic แบบโบราณนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเขาไม่ได้เร่งอะไรเขาจะไม่ร้อนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีเครื่องชาร์จหรือถ่านชาร์จนะครับ ก็รุ่นนี้ก็เป็นทางเลือกนะ ไม่แพงนะครับ แล้วใช้งานได้ดีด้วย ยืนยันว่าผู้ใช้เองอย่างผมก็ถือว่าชอบครับ โอเคเลยครับ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ ส่วนผมลองแล้วนะครับ ไฟที่ได้ค่อนข้างโอเคเนี่ยครับ ผมลองกับไฟฉายนะครับ ค่อนข้างแสงชัดเจนเนี่ยจ้ามากนะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นไฟฉายอัลตราไฟคือแบบสุดๆเลยนะครับเนี่ย สามารถใช้งานได้ดี เหมือนกับเป็นถ่านอัลคาไลน์ธรรมดาที่เราซื้อตามร้านสะดวกซื้อแหละครับเนี่ยตัวนี้เป็น เอ เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ Alkaline Rechargeable มันเป็นนวัตกรรมใหม่ครับ เขาบอกว่าไม่ใช่นิกเกิลแคดเมียมนะครับ ที่เขาเขียนไว้เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Mercury แคดเมียมเออนะครับ ไม่มีนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรข้างใน ก็ถือว่าน่าลองครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีของเดิมอยู่แล้วก็ลองรุ่นนี้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ลองอ่านคอมเมนต์ก่อน ผม ซื้อมาเพื่อที่จะมาลองกับตัว Zigbee กับตัวเซนเซอร์กับการใช้งานพวก smart home เนี่ยผมก็ลองกับแบบนี้เป็นรางถ่านนะครับ รางถ่านแล้วก็เอามาใส่แบบนี้ตัวเนี้ยครับใช้งานได้ดีผมใช้อยู่หลายจุดเลยน่าจะ ห้าถึงหก จุดทั้งบ้านทั้งคอนโดนะครับโอเคมากเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวที่คิดว่าโอเคมากๆก็คือ การใช้กับตัวอุปกรณ์ที่มันเป็นไร้สายแล้วเราเอาไป ไว้แบบเนี้ยมันโอเคมากนะครับ ส่วนงานทั่วไปที่ต้องจ่ายไฟแรงต่อเนื่องนะครับอย่างรถบังคับอย่างที่เห็นผมเอาไปลองเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติดีเหมือนถ่านอัลคาไลน์ทั่วไปนะครับ สามารถจ่ายไฟได้ รู้สึกไม่ต่างนะครับจากที่เคยลองใช้ถ่านอัลคาไลน์ที่วางขายในตลาด ก็เป็นทางเลือกนะครับลองสังเกตดูเราสามารถควบคุมได้ ปกติเลยนะครับ คิดว่าน่าจะสามารถทำงานได้ดีใช้ได้ดีนะครับก็เป็นทางเลือกอีกแบบนะครับ ลองดูนี่เลยนี่ก็อยากจะแนะนำนะครับเซตนี้คุ้มค่ามากๆถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาถ่านชาร์จอยู่ลองพิจารณาปกติก็จะมี หนึ่งจุดสอง โวลต์ผมมองว่ามันไม่เต็มผมชอบ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า เต็มๆเหมือนถ่านอัลคาไลน์ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นทางเลือกที่โอเคเลยแต่ก็พิจารณาด้วยนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ไม่มียี่ห้อ ก็ที่แน่ๆไม่มีรับประกันนะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกเท่านั้น ไอทีประจำบ้านเอาทางเลือกมานำเสนอก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับถ้าเกิดมีคำถามหรืออยากให้ทดสอบก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ